ยกเลิกรัชชานนท์นะสองลูก ที่แจ้งเขาว่ามันมาสลับกับตัว M09 ชุดกีฬา
เออลืม
เพราะว่ามันหนูอาจจะไม่ได้ตรวจสอบเรื่อง
คุณนา อันเนี้ยไม่มีแบ่งโกยนะ ไม่มีแบ่งโกยนะลูกค้า มายังเสียงมายังลูกค้า
น่ารักมาก
เสียงมายัง
อุ้ย
ไม่มีแบ่งโกยนะเสื้อครอบ
วัยรุ่น
นะคะจีจีมาก่อนเลยแม่เดี๋ยวได้เวลาแล้วใกล้ได้เวลาบ่อยบอกรหัสแล้ว อะไรไปตั้งแต่ข้างบนเลยนะ การที่จะมีเสื้อยืดขอบล้วนแบบนี้ ได้มา ให้ CF
ไม่ได้เลย
<laughs> ใคร F ได้ไปถือว่าเลิศนะลูกค้า ถือว่าเลิศนะของดี นะคะของดีนะของดี นี่ เอานะ ราคาเท่าไหร่ 6,500 ค่ะพี่ 6,500 นะ มันมี feel พวกไซส์ใหญ่ๆเยอะเลยลูกค้าดำดำสนิทนะแม่นะพยายามต้องถอยห่างถ้าเป็นสีดำต้องถอยห่างกล้อง
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ๊ยอะไรอุ๊ยน่ารัก ลูกค้าปัดเป๋สวยสวย69นะ65หรือ69นะลืมอีกแล้ว65 65 65ชุดนอนขนนุ่มไม่มีรีวิวเลยค่ะพี่มีแต่ก้อนใหม่เลยนะก้อนใหม่หมดแล้วลูกค้าวันนี้ล็อตนี้ไม่ได้เอามาเปิดเดี๋ยวเจอกันล็อตวันจันทร์แล้วกันนะเดี๋ยววันจันทร์เปิดต่อยก2ลูกค้าสวยอะสวยอะอันนี้เหมือนที่ฉัน pre-order มาเลยอะตัวละต้อง100 กว่าบาท
โอ้โห
ลูกค้าสวยขอบล้วนแม่
อุ้ยนี่น่ารักมากเลย
ขอบล้วนนะ ขอบล้วนเป็นเสื้อยืดนะต่างกะอีกรุ่นหนึ่งยังไงหนูจะมี crop อยู่2รุ่นลูกค้ารุ่นนี้เป็นเสื้อยืดแต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่งที่มาแค่ลูกเดียวจะเป็น feeling 059แต่เป็น crop อันนั้นก็สวยตะโกนเหมือนกันลูกค้าวันนี้ขอคนพร้อมโอนนะแม่ นะคะขอพร้อมโอนยอดวันนี้นะลูกค้า
อุ้ยตัวเล็กตัวน้อยมาก
หนูจะได้จัดส่งให้เลยวันพรุ่งนี้พี่ นะคะโอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
สวยมากตอนนี้ยังไม่บอกรหัส ขอให้ดูงานก่อน <laughs> ขอให้ดูงานก่อนไม่รวมค่าส่งนะพี่วันนี้ ไม่ได้โปรส่งฟรีนะ พี่สาวของแรๆทั้งนั้นเลยแม่ของแรๆทั้งนั้นเลย ขอหน่อยขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยนะ
มีไซส์เด็กอ้วนด้วยนะ
เอ้ยเขาเรียกไซส์สาว
<laughs> สาวพัดไซส์
ไซส์สาวโตแล้วไซส์สาวไทยนะเอาจริงๆอะมาตรฐานหญิงไทยก็อยู่ประมาณ เอว32แก เอว32 34เนี่ยมาตรฐานหญิงไทยเยอะสุด
ฉับบีและโลด
เรามัน chubby girl เรามันสาวกินเก่งแล้วไงวะ
บีเก่าและโลด
<laughs> ประมาณกี่ตัวนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ2 2 2 25เลยลูกค้า220ถึง250ประมาณนี้นะที่เคยนับอยู่แม่
อุ้ยอันนี้
นะคะ เยอะนะเยอะนะลูกค้า เยอะนะลูก45โลราคา 6,500 เหลือแค่ลูกเนี้ยลูกเดียวแล้วไม่มีแล้วลูกอื่นลูกค้า ไม่มีแล้วลูกอื่นก้อนอื่น ไอ้ยันนี้อะไรฉันว่านี้ก็สวยกว่าเนี่ยไง นี่ไงมาพร้อมบาร์พร้อมผูกเอว กระชากวิญญาณสวยเจิ้ง <laughs> หยิบเยอะๆแม่มันเจิ้งอ๋อมันสวยมันตะโกน มันตะโกนเรียกใครอยู่หรือเปล่างานขอบล้วนเนี่ยลูกค้า
อุ๊ยอันนี้
อุ้ยคนเหลือน้อยแล้วแม่คนเหลือน้อยแล้วมันต้องมีของเราบ้างละวะลูกค้าจีจีกันมายังเดี๋ยวจะ
คนเหลือน้อยไปกี่คน ยังกล้าสิคน
<laughs> ก็เมื่อกี้เกือบ200นะเมื่อกี้เกือบ200ก็สตันกันอยู่นะลูกค้า <laughs> เอานะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
เหนื่อยเหรอ หายใจไม่ทัน
ตื่นเต้นว่ะมันเหมือนแบบไอ้ข้างหลังก็บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งดูก่อนไอ้นี่ก็แบบว่าอยากบอกรหัสลูกค้าใจจะขาดอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋า 6,500 บาทจะเป็นของใคร รหัส CF ลูกรีวิว
ใช่อีกอันหนึงอยู่ไหนอะ
ขอไข่40ค่ะพี่ขอไข่40ค่ะ
บอสได้ซื้อให้ปะ
ขอไข่40ค่ะ
เออ แชมเปี้ยนป้ายห้อยค่ะ
แชมป์ป้ายห้อย โซเอาเรียบร้อยค่ะคุณพี่จ๋าขอบคุณค่ะ <laughs> แม่ตื่นเต้นนะขอบว่า แล้วหมดแล้วนะลูกใหม่บ่มีแล้วลูกค้า ลูกใหม่ไม่มีแล้วต้องรอตู้หน้าเลยตู้หน้ามาปะวะลืมดู คอยบอกไปเพราะจำไม่ได้เลยอะลูกค้า นะเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้รหัสอีกรหัสหนึ่งมันจะเป็น feel นี้มันจะเป็น feel แบบ แขนตุ๊กผ้า cotton ที่เป็นแบบ feel นี้ผ้า poly เป็นเสื้อแฟชั่น crop แต่เนี้ยจะเป็นเสื้อยืด crop ลูกค้า crop จะมีอยู่2รุ่นนะคะ crop มีอยู่2รุ่นลูกค้า ใครได้ใครได้ใครได้ใครคือผู้โชคดี ชื่อพี่จินนี่ แม่ถ้าเกิดใครได้มันจะมีข้อความสรุปยอดทักส่งไปหานะลูกค้าแวะแวะเข้าไปดูในแชทเราหน่อยนะลูกค้า บางทีลูกค้า F ติดแล้วแบบว่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่า F ได้ ไม่รู้ว่าตัวเอง F ได้แม่อะไรอย่างนี้ นี่เป็นแบบติดดุมติดดุมแป๊ก65พี่ 6,500 ขอบล้วนไม่มีแบ่งโกยนะคะพี่สาวใครได้ไปก็คือไปแบ่งโกยกันเอาเลยเด้อหรือใครอยากขอแบ่งใครอยากซื้อต่ออะไรยังไงก็นะคะพี่จินนี่ได้เหรอ พี่จินนี่ไปขอไปหาพี่จินนี่ได้เลยนะพี่จินนี่ฝากร้านไว้ก็ได้นะ ฝากร้านไว้ให้ไป F กันได้นะลูกค้า นะคะจัดเซตเปิดขายวันพรุ่งนี้นะคะพี่ลูกน้ำเจอกันเลยอาจ จะวันนี้เดี๋ยวมี preview รายการให้ก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมลูกค้านะคะจะได้แบบเห็นงานดูงานแบบ real time เนาะวันพรุ่งนี้เลยแม่โอ้ยไปดีกว่าแม่เอ้ยขอบมันแบบว่าช้ำใจมันอยู่ยากหนูอยากได้มาสัก100 ลูก ลูกละ 6,500พี่หนูอยากได้มาอีกสักประมาณ100 ลูกไม่ได้เลยได้สำนีละ สวยเนาะ
สวยมาก
สวยมาก ไปต่อเพื่อคุมนะ กระหยิบดิบง่ายปะ กางเกงสเวตเตอร์ น่ารัก
กางเกงสายฝอเหรอ
กางเกงสเวตเตอร์ กางเกงสเวตเตอร์มีแค่3ก้อนนะพี่รวมลูกรีวิวนะคะล็อตใหม่แม่หนูไม่ได้มาเปิดหลายล็อตมากเพราะมันไม่มีของมาเลยแล้วลูกค้าก็ตามถามหาทุกล็อตเลยค่ะว่ามีไหม เฮ้ยขอบน่ารักขอบน่ารักอันเนี้ยควรค่ามากควรมีมากลูกค้ายังไงก็คือแบบ แทบไม่เจองานเสียหัวทั้งก้อนยังว่าได้ หัวทั้งก้อนก็ว่าได้อย่างนี้เลิศนะ เลิศนะคุณนา ไปช่วยยกกางเกงสเวตเตอร์มาคนหนึ่ง